สวัสดีครับพบกับเซนทีวีครับผมผมก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะวิดีโอที่แล้วครับผมที่กลับสู่ศูนย์ตอนนี้นับยี่สิบห้าใหม่ไปนะครับผม <laughs> ขายของขายของ ก็คือเมื่อคลิปที่แล้วนี่ก็คือเล่นเพลินเลยสิบสองนาที แหมน่าเศร้า ผมก็ทำการขายของ งานหาตังก็คือขายของนี่แหละครับผมขายของดีๆ แล้วของที่ไม่ใช้ก็ขายแล้วก็โยนทิ้งไป การทำงานขายของหาตังค์เนี่ยโดยที่ไม่ต้องฆ่ามอนให้เสียเวลาเปล่า ก็จะไป แลก ผมจะแลกเฮ้ย จะแลกเก็บผมก็จะเก็บไว้ไม่เกินชุดหนึ่งนี้นะฮะ เดี๋ยวมันก็บักกลับมาเองโอเค ผมอยากเล่น Slime Attack ของเดดลาแต่แต่ผมก็ยังไม่เคยเล่นมันแค่บอกว่ามี Slime Attack ก็คือก็อยากจะลองเจอดู Hey you bastard แน่จัดมา Give it I can use เย้เชฟเป็ด รองเท้าเฮ้ย นี่นะเฮ้ยเก็บไปขายได้นะลืม ถึงจะไม่เอาผมก็สามารถเก็บไปขายได้นะจากของที่มัน unsellable นะคือขายไม่ได้นี่ ผมก็จะโยนทิ้งนะฮะ หรือไม่ก็ มอบไปคนอื่นรุ่นต่อรุ่นนี่นะฮะ นี่ตอนนี้ผมก็เหลือแค่หาหมวกฮะที่เหลือก็ rare item หมดแล้วเหลือแค่หมวก rare item เพราะผมก็มีเกิดเคยมีหมวก rare item นะฮะแต่ตอนนี้ก็อ่าก็คือต้องหาหมวกอย่างเดียวตอนนี้ ตอนนี้ภารกิจของผมก็ ใกล้เสร็จสิ้นทุกทีแล้วนะครับผมก็คือการหาหมวกอย่างเดียว อยากเจอชุดเกราะอยากเจอซอมบี้ใส่ชุดทองเต็มตัวไหมฮะเดี๋ยวผมพาไปดู ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะผมจะพาไปดูให้แล้วผมรู้ด้วยหาจากที่ไหน เวลยี่สิบกว่าๆบ้างฮะ แล้วก็เป็นบอสเวลสามสิบกระบี่ซอมบี้ใส่ชุดเกราะทองเต็มตัว สำหรับสำหรับของของเมืองอะไรนะเนมแล็กนี่ก็คือจะมีแค่ซอมบี้ใส่ ชุดเกราะ ใส่หมวกทองแล้วก็รองเท้าทองนะ ถ้าอยากจะเจอจริงๆต้องไปเซนโลนะเซนโลแซดไม่ใช่ไม่ใช่เซนโลแซดละคนละเรื่องละ ก็คือมันจะมีอยู่ไอ้ของ assassin ขายของ อย่ามายุ่งกับผมผมจะตายแล้ว คือตอนลูกคือคุณไผ่ใส่ได้เวลสิบเก้าเขาคงจะไม่เอาหรอกมั้งเขาคงจะเล่นอยู่ I have an item for you. เร็ว นี่อย่ามายุ่ง ชิว ก็สัตว์ตรงนี้คือแหล่งเวลดีๆนะฮะก็คือแหล่งเวลที่ดีของพวกเวล ประมาณสิบเจ็ดถึงยี่สิบอะไรอย่างนี้ฮะเวลไหนก็เวลได้ฮะแต่ว่าถ้ายังไม่มี skill หรือธนูที่แข็งแกร่งหรืออะไรที่แข็งแกร่งพอก็จะเวลไม่ได้ ก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับผมมันก็ล่อมาโดยที่ไม่รู้เลยว่า นี่นะแย่งอ๋อมันไม่ได้ล่อมันหนี Hey, that's mine, bitch. No, that's mine. That's mine, baby. That's my baby. That's mine. ของฉันนะของฉันนะไอ้หนู ยังไม่รู้อะไรดีอย่ามายุ่ง เมื่อกี้เขาก็ให้ หัวใจหรือเลือดเออหัวได้เล่นว่าเลือดดีกว่า ให้ เอช พี hit point ผมมานะแต่คงจะให้ผิดเขาคงจะให้ตัวเองแต่ก็ดันไปกดโดนตัวเองเอ้ยผมอยู่ข้างหน้าเขามันก็เลยไปโดน ผมก็อยากจะรู้นะว่าถ้าผมเล่นหลายคลาสรวมกันมันจะ ได้ไหม กระตุกครับผมตอนนี้กระตุกคือต้องหนีไม่งั้นตาย หวังว่าผมคงจะไม่หลุดนะ อุ้ยนั่นเห็นไหมฮะนี่คือผลจากการถ้าอยู่นิ่งๆแล้วพร้อมกระตุกนะคือจะเกิดผลอย่างนี้ขึ้นมานะ โอ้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  แล้วผมปิด action ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ สี่นาทีเองเหรอเฮ้ย ผ่านไปตั้งนานแค่สี่นาทีเองเหรอ ฮ่า baby I got the item for you. Oh no. เอ๊ะได้ soul point แล้วทีนี้ผมก็ตายได้รอบหนึ่งทีนี้ก็สบายครับผม ไอ้แน่ กวาดเก็บ ความรู้สึกที่ได้ soul point นี่เหมือนมันจะรู้สึกแบบมีความสุขอุ้ยแหลกกระตุกกระตุกกระตุกหนีหนีวิ่งไม่ได้ ก็อย่างที่ผมบอกเวลากระตุกคือคุณต้องหนีนะไม่งั้นคุณจะโดน damage แบบตรึดเห็นไหมฮะแบบเดียวลดไปเยอะเลย จะเป็นแบบนี้ว่าคุณกระตุกแล้วคุณไม่หนีจะเกิดอาการตรึดตายในที่สุดนะผม ผมแย่งได้ก็สำหรับเกมนี้ใครคือคนที่ฆ่าคนสุดท้ายคนนั้นจะได้ของแล้วก็ได้เวลไปนะ ถ้าคุณตีมันเกือบตายแล้วไอ้คนหนึ่งมาแย่งฆ่ามาคิดได้เป็นสุดท้ายก็คือคนอดอีกคนหนึ่งที่ทำความไปได้ไป คือตอนนี้กระตุกฮะกระตุกเหลือเกินเดี๋ยวจบเซิร์ฟนี้ไปถ่ายอันอื่น อุ้ย ผมไม่รู้ว่ากระตุกที่โคโลเขาหรือกระตุกที่เน็ตผมนะผมว่ากระตุกที่เน็ตผมมากกว่าไม่รู้ไปละ เอาซอมบี้ตามผมมาสองตัวนะ อุ้ยคนใส่ชุดเกราะเหล็กแสดงว่านี่ก็ไม่เบานะดูเวลสูงอยู่ เฮ้ยชุดเกราะเหล็กชุดเกราะโซ่ ก็สำหรับคนที่อยากรู้ว่าชุดเกราะโซ่ craft ยังไงนะคือฤทธิ์ของมันอยู่เท่าชุดเกราะทองนะเพราะมันก็เท่าชุดเกราะทองและฤทธิ์ของมันทนกว้างกับชุดเกราะทองเล็กน้อยนะฮะก็ ทำจาก bedrock นะฮะ ก็คือตอนนั้นเวอร์ชันหนึ่งจุดสี่กับ หนึ่งจุดห้า คือมันทำจาก bedrock นะผมลองไป craft เล่นๆดูแล้วแต่ตอนนี้ไม่รู้เขาจะอัปเดตเป็น หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า อัปเดตจริงหรือยังนะฮะ มันมีการอัปเดตในเสมอ ไม่เยี่ยมไปได้ ผมสังหรณ์ใจได้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาตายแล้วของตกนะฮะสังหรณ์ได้เลยแล้วเขาตีมันเลือดแทบไม่ลดเลย ผมสันนิษฐานได้ว่าผมเจอธนูนะของผม เลือดสิบเก้าแล้ว เดี๋ยวผมพาจะพาไปดูตรงซอมบี้ที่มีเวลยี่สิบเอาไหมฮะเดี๋ยวผมจะพาไปถ้าผมไม่หลงก่อนนะ เพราะผมพอจะทำเส้นทางนี้อยู่เล็กน้อยนะครับผมเล็กน้อย เฮ้ยนั่นใช่ลานประหารปะแท่นประหาร ใช่แท่นประหารเฮ้ยไอโปเกมอนนั่นมันเวลเจ็ดเองเหรอ นี่ไงก็เขาเป็นคนดื้ออย่างนี้ก็ค่อยห้อยคออย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเข้าไปไม่ได้ ห้อยคอ เคยเล่นอยู่เคยเล่นอยู่ แต่มันไม่ตายจริงนะ <laughs> คือตายจริงนี่ก็แปลก อันนี้คือเลาะชายฝั่งไปเลยเจอเซนโล ผมไม่รู้ว่าเซนโลใช่เมืองหรือเปล่านะก็คืออาจจะเป็นสถานที่หรืออย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้นะเซนโล เพราะมันจะมีหลุมศพแล้วก็มี iron golem เนี่ยถ้าเจอถ้าเจอหอคอยโบสถ์นี่ก็คือว่ามาถูกทางนะ มาถูกทางแล้ว ทางนี้คือทางไปเวลเฮ้ยมีคนอยู่ด้วยมาเรียก meteor ลงมา เออเหมือนเนาะ เฮ้ยกินไปได้นี่งะชุดเกราะทอง มันว้าไปไหนแล้วอะหรือว่ามันตายผมสันนิษฐานได้ว่ามันตายนะ <laughs> ถ้ามันขึ้นใหญ่ๆอย่างนั้นผมสันนิษฐานได้ว่ามัน กระตุก ก็สำหรับคนอยากรู้ว่ามันทำอย่างนั้นทำยังไงนะก็คือวาง item frame สองอันนะครับผม อันแรกก็วางไว้ แล้วก็วางของเข้าไปแล้วก็วางอีกอันนึงแล้วก็วางของผมก็เข้าไปไม่ได้นะ เห็นว่า you don't have you do not have permission to enter this area ผมไม่รู้จะเข้าจากไหนเหมือนกันผมก็จะเอาล่อมันมาข้างหน้าผมก็จะเวลตัวนี้ อ่ะอ่ะอ่ะวิธีชั่วร้ายของผมไม่ให้เข้าผมก็ยิง ก็สำหรับเกมนี้เวลสูงสุดคือเวลเจ็ดสิบห้านะฮะ มันตี villager ทีเดียวตายเลยยังงงเลยได้ skill ธรรมดา ยังงงงอยู่เลยนะ เขาเห็นมากับตาตัวเองนะ ไม่เชื่อคุณไม่เชื่อคุณไปลองให้ villager ใช้ skill หรือโจมตีธรรมดาใส่ villager เวลห้าเลย นัดเดียวจอด คือของพวกนี้มันจะไม่ drop ชุด หมวกที่มันเป็นยังไงอะหมวกไม่ใช่หมวกทองมันจะ drop หมวกโซ่แทนอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นแหล่งเวลได้เวลห้าสิบกว่า เอ็กซ์ พี แหล่งเวลชั้นดี ที่หนึ่ง คุณโดนแล้วปลดปล่อยคุณออกมาเอง คุณโดนไป ปลดปล่อยคุณเอง Check that เข้ามาอย่างไงเอ่ย Check that baby ยิงอยู่ระยะไกล ก็ถ้าผมฆ่าซอมบี้ฝูงนี้หมดผมก็จะขอหยุดถ่ายก่อนนะครับผมเพราะว่าถ่ายมาเก้ากว่านาทีแล้ว เดี๋ยวว่าเป็นเต็มซะก่อน ส่วนผมก็ยังไม่มี intro นะผมก็ยังไม่อยากที่จะทำ intro อยู่เหมือนกันก็ขี้เกียจทำเลยอยากทำไม่เป็นด้วยนะ <laughs> ก็คือทำเป็นแต่ก็แค่ใส่แสงเข้าไปอะไรไม่ได้แค่นั้นเองครับผม คือทำให้มันสั่นได้ให้มันแต่ใส่เพลงก็ใส่เป็นทำให้มันสั่นได้แต่ผมใส่แสงข้างหลังให้ไม่ได้แล้วก็ให้มันวาร์ปหายไปไม่ได้แค่นั้นเองนะ intro ของคนหลายๆคนก็จะเป็นชื่อใช่ไหมฮะแล้วก็จะเป็นชื่อ ก็วาร์ปไปวาร์ปมามีแสงนู่นแสงนี่นะต้องผมก็จะกะจะทำรูปแบบสกายคิด อาร์ เอส นะคือดาบดาบที่ stone ตกลงมาจากพื้นแล้วผมก็เดินเข้าไปหยิบอะไรอย่างนี้ ก็สำหรับวิดีโอจบไปนี้ครับผมครับผมสิบนาทีเรียบร้อยสวัสดีครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ผมส่วนส่วนอีกอันหนึ่งผมขอไม่พูดแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคนไม่กด subscribe ผมก็ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ยิ่งชอบยิ่งต้องกด subscribe นะครับผมบ๊ายบาย